สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระพุธนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระพุธลักษณะของเขาจะหมายถึงการติดต่อ การสื่อสาร การพูดการจา หมายถึงคำสัญญา หมายถึงการคิดการวางแผน และยังหมายถึงเอกสารด้วยนั่นเองค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่มีรอบวงโคจรไม่นานนะคะ และเป็นดาวที่ส่งผลค่อนข้างรวดเร็วค่ะ เมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็จะส่งผลเร็วที่ภพนั้นเรือนนั้นต่อแต่ละลัคนาราศีนะคะ ถ้าอยู่ในภพดีเรือนดีเราก็จะได้สบายใจค่ะ การคุยการเจรจาก็อาจจะเกิดผลดีราบรื่นได้ แต่ถ้าไปอยู่ที่ภพหรือเรือนที่ไม่ค่อยดีนัก เราจะได้รู้ตัวจะได้วางแผนค่ะ นี่ก็คือการพยากรณ์เราจะได้รู้ล่วงหน้านั่นเองนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะและในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนอรินะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารค่ะ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร ปุตตะหมายถึงการลงทุน การต่อยอด การริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ กดุมภะหมายถึงการเงินการทองของคุณนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาค่ะ โดยเฉพาะการพูดกับบุตรบริวาร โดยเฉพาะการเจรจาในเรื่องของการเงิน การเจรจาที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ค่ะ เพราะดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของการสื่อสาร เมื่อมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้ต้องรู้จักระมัดระวัง สิ่งที่คุณสื่อสารออกไป ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางคำพูด ทางการเขียน ทางการแสดงความคิดเห็น ทางการพิมพ์ต่างๆนานานะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องระมัดระวังของหาย ระมัดระวังการขี้หลงขี้ลืม บางทีอาจจะรู้สึกเบลอเบลอมึนมึนงงงๆนะคะ วางของไม่เป็นที่ไม่เป็นทางอาจจะหลงลืมได้นะ รวมถึงไปทานข้าวหรือไปตามสถานที่ต่างๆ วางกุญแจรถลืม เอ่อ วางกุญแจรถไว้ วางกระเป๋าสตางค์วางไว้ แล้วก็ลืมหยิบขึ้นมาตอนที่เราจะเดินทางอะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะหลงหลงลืมลืมด้วย รวมถึงชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังเหตุการณ์ที่คุณจะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรจะเสียค่ะ อาจจะมีการใช้จ่ายเงินแบบฉุกเฉิน อาจจะมีการชดใช้เงินบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะเป็นการเสียเงินไปกับบุตรหรือบริวารก็เป็นไปได้ค่ะ ในเรื่องของเอกสารสัญญงสัญญาต่างๆ การค้ำประกันต่างๆในช่วงนี้รอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ถ้ามีอะไรที่คุณจะต้องอ่านจะต้องศึกษา อ่านแล้วอ่านอีก ศึกษาแล้วศึกษาอีก รอบสอง รอบสาม อ่านให้ละเอียดให้เข้าใจถี่ถ้วนนะคะ ระมัดระวังความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารและการค้ำประกันต่างๆ ในช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะไปรับปากใครค่ะ ถ้าเกิดคุณทำอะไรไม่ได้อย่างที่พูดไว้ อย่าเพิ่งไปรับปากใครนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเอ่อส่งผลไม่ดีต่อมาที่ตัวคุณนั่นเองค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ยังมีอุปสรรค ยังมีปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไข เป็นธรรมดาเป็นปกติอยู่แล้ว ใครที่ทำงานทำการ อาจจะเจอกับการติดขัด เจอกับการแก้ไขปัญหา เจอกับอุปสรรคต่างๆนานา แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะสามารถเอาตัวรอดต่อสถานการณ์ต่างๆได้ค่ะ มีคนช่วยเหลือค่ะ มีคนเกื้อหนุน มีคนสนับสนุนนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ต้องการจะหยิบยืมเงินนะคะ หรืออาจจะมีบางคนมาหยิบยืมเงินคุณช่วงนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นักนะคะ ไม่เหมาะที่คุณจะไปหยิบยืมเงินใคร แล้วก็ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมในช่วงนี้ อาจจะมีคนผิดสัญญาผิดคำพูดกับคุณนะคะ หรือบางทีชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะไปทวงหนี้จากลูกหนี้ที่คุณเคยเอ่อให้เขายืมไปนะคะ ก็อาจจะมีปากเสียงกันก็เป็นไปได้นะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการทะเลาะ ระมัดระวังการวิวาท และอย่างที่สมัยบอกไปว่าการคุยการพูดจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์มันอาจจะมีปัญหาได้นั่นเองค่ะ หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะ แต่เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะได้กินของอร่อย จะได้ทานอาหารดีๆค่ะ มันเหมือนมีลาภทางปากอะนะ มันมีลาภปากเกิดขึ้น มันเหมือนกับปากหรือลิ้นของคุณได้ไปชิมรสชาติที่ดีๆ ได้ไปกินอาหารถูกปาก ได้ไปอยู่ในสถานที่ที่พอใจประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เดินทางได้ค่ะ ท่องเที่ยวได้พักผ่อนได้ค่ะ และชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นจังหวะที่เหมาะนะในการที่คุณได้เดินทาง ได้ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับการงาน เดินทางเพื่อไปท่องเที่ยวพักผ่อนหรือเดินทางเพื่อไปทำธุระปะปังต่างๆมันมีการเปลี่ยนสถานที่บ้างมันมีการเปลี่ยนจากบริบทเปลี่ยนจากสิ่งรอบข้างเดิมๆบ้างได้เปิดหูเปิดตาบ้างอันนี้จะเป็นผลดีต่อเรื่องของจิตใจค่ะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ อีกประการหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือระมัดระวังเรื่องช่องปากแผลในปากประมาณนี้ค่ะหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟันหรือเหงือกนะคะหรือบางคนรู้สึกว่าดื่มน้ำน้อยหน่อยช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนะคะดื่มน้ำให้เยอะขึ้นคอจะได้ไม่แห้งนะคะปากแตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะริมฝีปากแห้งลิ้นมีปัญหานะคะในช่วงของช่องปากช่องท้องต้องดูแลให้ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ